Rebound หรือจังหวะการคืนตัวของโช้คเป็นคุณลักษณะของโช้คอัพที่ดีเมื่อสามารถปรับ option นี้ได้ครับ โช้คอัพของ YSS สามารถปรับไปถึง สามสิบ ระดับด้วยกัน และการปรับนั้นยังแตกต่างไปถึง สาม ประเภทด้วยกัน ซึ่งมีทั้งสามารถปรับได้โดยใช้มือเปล่า และสามารถปรับโดยใช้อุปกรณ์เพียงไขควงหัวแบนเท่านั้น การปรับ rebound นั้นนะครับ ข้อควรระวังของการปรับ rebound หากเราปรับแข็งมากเกินไปนะครับ หรือว่าปรับนิ่มเกินไปเนี่ยอาจส่งผลให้การขับขี่ของเราเนี่ยไม่เป็นไปอย่างธรรมชาตินะครับ อาจจะมีการแข็งกระด้าง หรือว่ามีจังหวะรถส่าย ควรปรับให้ถูกต้องตามคำแนะนำในคู่มือนะครับ ซึ่งการปรับทั้งหมดมีดังนี้ไปดูกันเลยครับ วิธีการปรับ rebound แบบที่หนึ่ง ใช้ไขควงหัวแบน ปรับทางด้านขวาตามเข็มนาฬิกาเพื่อปิดวาล์วจนสุด จากนั้นหมุนไปทางซ้ายทวนเข็มนาฬิกาเพื่อเปิดวาล์วนับ สิบห้า คลิก ลูกค้าสามารถปรับเพิ่มเติมได้ตามความต้องการภายหลังครับ วิธีการปรับ rebound แบบที่สอง ให้ลูกค้าสังเกตตัวอักษรบนแหวนปรับ rebound ตัว H และตัว S วิธีการปรับ หมุนไปด้านตัวอักษรตัว H จนสุด เมื่อสุดแล้ว ปรับมาทางด้านตัว S สิบห้า คลิก ลูกค้าสามารถปรับเพิ่มเติมได้ภายหลังครับ วิธีการปรับ rebound แบบที่สาม สามารถปรับได้โดยใช้ไขควงหัวแบนหรือใช้มือเปล่าบิดเลยก็ได้ วิธีนี้ลูกค้าอาจจะสับสนให้ยึดหลักบิดทวนเข็มนาฬิกาหรือตามเข็มนาฬิกา ในที่นี้การปรับเริ่มต้นต้องบิดตามเข็มนาฬิกาเพื่อปิดวาล์วจนสุดก่อน จากนั้นหมุนทวนเข็มนาฬิกาเพื่อเปิดวาล์วนับ สิบห้า คลิก ลูกค้าสามารถปรับเพิ่มเติมได้ภายหลังครับ